ฮ่า จนทะยาน ไปบนเส้นทาง มุ่งตามความฝัน ยิ่งใหญ่ จบฝันให้กลายเป็นผง เผชิญความจริง แหลมคมแห่งปัญหา ทิ่มแทงฝากแพ้ ไว้ว่า มันไม่ง่ายได้ดังฝัน ใจใจอย่าท้อถอยทนอีกหน่อยแต่ทางกำลังจะดีต้องกลับกลายเป็นพังทลายมันเป็นเพียงบทพาพิสูจน์ใจของคุณเท่านั้นใช่ว่าชีวิตจะสั้นยอมมีวันที่ฝันสลาย ประตูทองแดงสร้างเชื่อมกำแพงหิน สูงเกินกว่านกจะบินก้าวไปด้วยใจมุ่งหมาย ความพยายามสำเร็จจะตามมา ให้ดีสมค่า เวลามาถึงแล้ว ใช่จะมาเพื่อแพ้แน่จริงลุยต่อไปจะรอดูชะตาความสำเร็จมาเองหรือไง มันต้องสู้ต้องเสียแลกกันไปจึงได้มานี่แหละคือคุณค่าเป็นตำรานอกมหาลัย สู้สู้สู้หรือจะยอมแพ้ สู้สู้สู้ หรือจะยอมแพ้ สู้ครับผมต้องสู้ครับ <laughs> ไม่สู้เราก็ไม่มีทางจะผ่านไปได้ เป็นเวอร์ชันที่ฟังแล้วสู้ซ่ามากนะครับ อ่อนโยนครับ นี่แหละครับ นี่คือซุ้มเสียงของ St.Matthew One Plus ทั้งหมดที่เราเล่น